แกรู้ได้ไงอะ
ครูดันไปเห็นผลตรวจสุขภาพของเธอ เธอ ติดเชื้อ เอช ไอ วี เธอไปติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ยังไง ทำไมเธอถึงสำส่อน ไม่รู้จักป้องกันตัวเองแบบนี้
แกเป็น เอช ไอ วี อ่ะ เอช ไอ วี ก็เอดไม่ใช่เหรอ แกเป็นเอดอะอย่าเข้ามาใกล้นะเว้ย
ฉันไม่ได้เป็นเอดนะ
จะไปด้วยดีกว่า
ชอบมันมากไม่ใช่หรอ อยู่ใกล้ๆมันสิเนี่ยแกไม่มีคู่แข่งแล้วนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอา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 อย่ามาใกล้ฉันนะ
เว้ย เมย แกอย่านั่งแล้วเว้ย แกรู้ไหม ว่าโรคที่แกเป็นมันน่ารังเกียจมาก แกเป็นเอดส์ แล้วฉันก็อยู่ใกล้แกมาตลอดด้วยอ่ะ ฉันจะติดไหมเนี่ย ทำไมแกเห็นแก่ตัวแบบนี้ฮะ
ไปคือฟังฉันอธิบายก่อนนะคือว่า
เมย อย่าเข้ามานะ ถอยไปเลย
อ้าวแม่ดาวโรงเรียนที่แท้ก็เป็นเอด โรคร้ายที่สังคมรังเกียจ แบบนี้ต้องรีบกระจายข่าวให้คนทั้งโรงเรียนรู้เลยนะจะได้ไม่มีใครอยู่ใกล้อีตัวเชื้อโรค
ไปฉายแน็กแล้วว่ะ น่ากลัว
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ กินหลอดเดียวกันกับเมยด้วยอ่ะ ไอ้นายต้องติดเชื้ออีกคนแน่ๆ
โอ้
มันไม่ใช่นะไป
เอ้านี่ไม่อายเลยเหรอแล้วยังกล้าเสนอหน้าตรงนี้ถ้าเป็นฉันฉันวิ่งแจ้นออกไปแล้วนะ
ออกไปเลยนะอย่าเข้ามาใกล้พวกเรานะโง่
เมย ต่อจากนี้ไป เราสองคนไม่รู้จักกัน ฉัน ฉันไม่อยากอยู่ใกล้ตัวเชื้อโรคแบบแก
ขนาดเพื่อนสนิทยังรังเกียจอ่ะทำไงอ่ะ
ออกไปได้แล้ว
โอ๊ย นี่เมย นี่เธอ